สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหาร วันนี้ผมลุงโจ๊กและน้อง
เติ้ลนะครับ
น้องเติ้ลนะครับ วันนี้มีกองกองเชียร์มาด้วยครับก็บอกโอ้อยากมาดูลุงโจ๊กหน่อยครับว่า ลุงโจ๊กตกปลาเป็นยังไงครับ ได้หรือเปล่าหรือจะแห้ว <laughs> ก็เลยชวนมาด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเอาเบ็ดมาด้วยกันสองคันนะครับ จะมาลองตกปลาชะโดดูด้วยเหยื่อไส้ปลานะครับ ไส้ปลาไปขอแม่ค้าที่ตลาดมา <laughs> บอกขอหน่อยแม่ค้าบอกหยิบมาเลยแล้วก็ไปจกมาหน่อยนะครับ ในในกระมังนะครับ เป็นไส้ปลาดุกไส้ปลาอะไรเงี้ยรวมๆนะครับแล้วเดี๋ยวลองเกี่ยวดูก็ตีเนี่ยครับห้วยข้างหลังนะครับ แล้วก็เป็นบ่อนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานนะครับ ให้รับชมหรือเปล่าและโชว์น้องเติ้ลหรือเปล่าครับ <laughs> อุตส่าห์ตามมาเชียร์นะครับ ดูนะครับว่าเจ้านี้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอากระทะเอาเตาแก๊สมาพร้อมเลยนะครับกะว่าวันนี้ถ้าได้ก็ทอดปลานะครับ กินกันเลยวันนี้ <laughs> โอเคนะครับ
กินตามธรรมชาติครับ
โอ้โหยังไงครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ติดตามนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วย เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์นะครับ ผมและลุงโจ๊ก ลุงโจ๊กและน้องเติ้ลนะครับ เตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวลุยกันนะครับ วันนี้โชว์ โชว์ให้เด็กมันดู โชว์ให้เด็กมันดู <laughs> มาลุยครับ <laughs> นี่นะครับ ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ นี่ส่งทีมงานนะลงไปหา ลงไปหานะครับ ลงไปหาปลาแล้วแล้วก็ดักปลาซิวแล้วนะครับ นี่ดักปลาซิวไว้นู่นนะครับข้างล่างนู่นนะครับ อันหนึ่งเดี๋ยวลองดูครับ นี่นะครับ ปลา ปลาชะโดแดดเดียว ที่ ได้มาเมื่อวานนี้นะครับ ได้ตากแดดแล้วเดี๋ยวไปทอดกิน นี่ก็ใช้ที่ดัก ปลาซิวนะครับที่ดักกุ้ง หงายขึ้นหงายขึ้นนะทำเป็นที่ดักตากปลาได้เลยสบาย <laughs> ตามกันต่อไปครับ ตอนนี้ก็เงียบนะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะ เข้ามาตึงมาดึงมาตอดมาทักทายนะครับยังเงียบอยู่ ก็เลยไปดักปลาซิวไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูปลาซิวครับ นี่ครับปลาซิวที่ดักไว้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่ไม่พลาดครับ มาเลาะเลาะเลาะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง มาเลาะเลาะเลาะอะไรครับ มาเลาะเลาะครับพอได้ครับได้กับข้าวแน่นอน ไม่อดนะครับ สำหรับปลาซิว <laughs> โอ้ยแต่ลงปลาใหญ่ครับเดี๋ยวลอง ตามลุ้นกันไปเรื่อยๆครับจนถึงช่วง เย็นๆนะครับ ตอนนี้กลัวฝนอย่างเดียวครับฟ้าร้องครึมๆครึมมาครับ ไปตามกันต่อครับ โอ้ เวลาเดิมเลยนะครับพายุเข้าครับ โอ้ ดีนะครับพายเรือเมื่อกี้พายเรือขึ้นฝั่งพอดีนะครับ ไม่งั้นแล้วโอ้โห <laughs> ไม่อยากจะเหลาเลยครับ โอ้โหดูครับดูดู พายุครับ เออ เออครับ มาเดี๋ยวเก็บของเก็บของเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับหลบ พายุหลบฝนก่อนครับ นี่นะครับผลประกอบการวันนี้ เออตกปลาชะโดแห้วนะครับ ไม่ได้เลยครับเลยได้ปลาซิวนี่ครับแทน โอ้โหดูนะครับ ปลาซิวตัวสวยนะครับตัวใหญ่นะครับ ตัวชุดนี้เดี๋ยวเอาไปหมักไว้ทอดนะครับ ไปหมักทอดนะครับ อืดูตัวใหญ่ ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับก็สรุปนะครับวันนี้แห้วนะครับไม่ได้ตัวใหญ่นะครับไม่ได้เลยนะปลาชะโด ก็เลย เอาใส่คันไม้ไผ่นะครับปักไว้สองหลังนะครับโดยเกี่ยวพุงปลานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะได้ไม่ได้แล้วก็นี่ครับวันนี้ <laughs> สิ่งที่เราคุ้นเคยครับ <laughs> ปลาซิวปลาซิวได้กับข้าวช่วงเย็นนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อครับว่าเป็นยังไงบ้างไป เย็นแล้วครับไปทำกับข้าวกินกันดีกว่า <laughs> อ่าเรียบร้อยนะครับตอนนี้มาถึงมาถึงบ้านนะครับนี่ <laughs> เป็นปลาซิวนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยว ทอดทอด
ทอดครับ
<laughs> กองเชียร์กองเชียร์ก็บอกโอ้โหรอดูปลาใหญ่ลุงโจ๊กไม่ได้เลยครับก็บอกว่าเอาไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันใหม่โอเคนะแล้วไว้เจอกัน โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย